พระกรรมฐาน สมัยพ่อแม่ครูอาจารย์นี่สมบัติสมบัติมากที่สุดในสมัยปัจจุบันไม่มีใครเกิน หลวงปู่มั่นเรานะ อันนี้คือลึกจริงๆท่านไม่ค่อยออกมานะ ตามหมู่บ้านนอกๆอย่างนี้ถ้าว่าหมู่บ้านก็อาศัยหมู่บ้านในป่าในเขาอยู่แห่งละ3หลังคาเรือน4หลังคาเรือนท่านไปอยู่กับเขาอย่างนั้นนั่นละป่าเสือป่านี้ว่า เต็มไปหมดเลย แต่ท่านก็พูดธรรมดาเฉยๆไม่มีลักษณะ อาการน่ากลัวให้เห็นเลยนะท่านเล่าเรื่องเสือเรื่องอะไรเล่าธรรมดาสมกับว่าท่านอยู่กับพวกนี้ <laughs> ว่างั้นกันนะ ไม่มีใครเกินหลวงปู่มั่นปฏิปทาเรายกนิ้วให้เลย ในปัจจุบันเทียบกับ ตำรับตำราในครั้งพุทธกาลท่านแสดงไว้ท่านเปี้ยเลยจริงนะ 100% ไม่มีคลาดเคลื่อนเลยไม่ เราก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหน ท่านเอาป่าเอาเขาที่สงบเงียบนั่นน่ะเป็นที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอนเป็นประจำเลย ไม่ออกมาละ มาซึ่งบ้าน ใหญ่ๆอย่างนี้บ้าน40-50หลังคาเรือนท่านไม่ค่อยอยู่ ท่านไปอยู่กับพวกในป่าเนี่ยเขาคนป่าคนเขา อย่างนั้นนะ แต่ท่านอาศัยเขาอยู่ เพื่อความสะดวกระหว่างธรรมกับจิตท่านได้บำเพ็ญสะดวกสบายนั่นท่านเอาจุดนั้นนะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงอาศัยกันจะไปเอาดิบเอาดีอะไรกับเขาไม่ได้แล้วนี่อย่างนี้ สร้างขึ้นกี่ท่านก็สร้างขึ้นเถิด ไม่เห็นอะไรมาให้ความสุขแก่คนแต่ถ้าทำแล้วมีมากมีน้อยจะติดแนบอยู่กับจิต ไม่ได้วิตกวิจารณ์ ไม่มีฉากหน้าฉากหลังกิเลสมี พอมีความรื่นเริงว่าเราได้นั้นมาได้นี้มาสมใจครู่หนึ่งนี่รื่นเริงสักครู่หนึ่งนี้เดียวฉากหลังมาแล้วความเดือดร้อนวุ่นวายความละแคะระคายสงสัยมันมาด้วยกันแล้วนี่เรื่องกิเลสต้อง ฉากหลังต้องแทรกมาแทรกมาทั้งธรรมไม่มี ไปอยู่ที่ไหนสบายหมด ท่านเพียงอาศัยเท่านั้นนะ ท่านไม่ได้เอาเป็น เนื้อเป็นหนังจริงเหมือนจิตกับธรรมอยู่ด้วยกัน และท่านอยู่อย่างนั้นท่านอยู่ด้วยธรรมเท่านั้นนะ ท่านไม่ได้อยู่กับอะไร นี่แหละท่านผู้ทรงมรรคทรงผล ท่านทำอย่างนั้น ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลตำรับตำรามีมาโดยลำดับอ่านดูก็ มากางดูกับแล้วก็ดำเนินตามนั่นอย่างหลวงปู่มั่นอย่างไว้ไม่มีคาดเคลื่อนเลยไม่มีเลย พูดถึงเรื่องความมากน้อยไม่มีใครเกิน ไม่เอาอะไรทั้งนั้น ใครถวายมาอะไรโอ้ปวด ออกหมดเลยแหละไม่มีเหลือแหละ ท่านอยู่ถ้าพูดภาษาโลกเรียกว่าท่านอยู่อย่างแบบอดอยากขาดเขินตลอดเวลาในปัจจัยทั้งหลายทั้งที่สิ่งนั้นมีมาท่านไม่สนใจ เพราะอันนี้ภาคภูมิอยู่แล้วในใจท่าน นี่ละมีธรรมมันต่างกันอย่างนี้นะ มีธรรมสมบัติภายใน กับสมบัติภายนอกหรือมีเงินมีทองของก็อาศัยเพราะฉะนั้นจึงว่าให้ทราบนะว่าสมบัติภายนอกเป็นภายนอกที่เราจะต้องอาศัยเป็นการเป็นเวลาเมื่อชีวิตลมหายใจยังมีอยู่ พอชีวิตหาไปแล้วอันนั้นก็ พังไปเหมือนกันกับร่างกายเรานะแต่จิตกับใจกับธรรมนี้ไม่ได้พังอยู่ที่ไหนท่านถึงอบอุ่นสบายสบาย นี่แหละธรรมคลองใจผิดกันกับกิเลสบีบบี้แล้วไม่ได้บอกไม่อยากพูดนะว่ากิเลสคลองใจกิเลสบีบบี้ ธรรมคลองใจคลองประคับประคองจริงนั่น อยู่ที่ไหนสะดวกสบายหมดนะ ยิ่งกลางคืนดึกๆนี่โธ มีแต่ธรรมสง่าอยู่ภายในใจฟังให้ดีนะพี่น้องหลายเนี่ยธรรมมีหรือไม่มีศาสนามีหรือไม่มีธรรมหรือไม่มีมีหรือไม่มีบาปบุญมีหรือไม่มีกิเลสกับธรรมมีหรือไม่มีเอาฟังให้ดีกิเลสก็อยู่ที่ใจเกิดที่ใจ และกิเลสนี่กวนหัวใจกวนอยู่อย่างนี้กวนตลอดเวลาบีบบี้สีไฟมาลากดึงไปอยากให้คิดทางนั้นอยากให้คิดทางนี้อยากรู้อยากเห็นอยากทุกอย่างอยู่ในกิเลสหมด ไม่มีคำว่าอิ่มพอคือกิเลส เอามหาเศรษฐีนั่นแหละมา เป็นมหาความอยากนะ มันเป็นอยู่ในจิตนะเราจะตำหนิใครไม่ได้มันเป็นอยู่ในจิตเอาความจริงออกมาพูดกัน ว่าเรื่องนี้ของกิเลสเป็นอย่างนั้นทั้งนั้นนะ จะเอาอะไรให้พอไม่มีเหมือนไฟรอเชื้อ ใส่เชื้อเข้าไปปั๊บแสดงเปลวขึ้นมาแล้วใส่เชื้อมากว่าอะไรให้ไฟดับด้วยเชื้อไม่มีทาง ใส่เชื้อก็เสี้ยวก็เสริมไฟเสริมไฟตลอดเนี่ยสิ่งที่ตนปือหรือหามาเพื่อกิเลสนี่จึงเป็นเหมือน เรามาเสริมไฟเสริมไฟ คนจึงหาความสุขไม่ได้ ถ้าลง กิเลสมันได้พองตัวแล้วเอามาเพิ่มมันเท่าไหร่ยิ่งมีความทุกข์มากทุกข์มากแต่กิเลสมันกบไว้กบไว้ว่าเขามีความสุขความเจริญนั่นเห็นไหมกิเลสมันปิดเอาไว้นะทำส่องเข้าไปเห็นหมดนะ เชื้อสำคัญสำคัญมาอยู่ภายในมันแสดงออกมาเป็นเปลวข้างนอกอยู่ข้างใน พอเอาเชื้อใส่เข้าไปปั๊บนี่เอาละเชื้อไฟฟืน น้ำมันสาดเข้าไปดูสินะ อยู่ในเตามันก็พือขึ้นเลยนะ นี่กิเลสเป็นอย่างนั้น แต่ธรรมนี่เป็นน้ำดับไฟ อยู่ไหนสบายสบาย อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นตั้งแต่ท่านออกปฏิบัติ มีแต่อย่างนั้นทั้งนั้นนะตลอดหากว่ามีความจำเป็นที่จะไปประสานเรื่องโลกเรื่องสารซึ่งกิเลสนั่นแหละทำให้แตกให้เล่าอะไรเลยท่านเข้าไปประสานเอาธรรมเข้าไปเป็นน้ำดับไฟประสานเช่นประจำพรรษาที่นั่นบ้างที่นี่บ้างในจุดรวมก็มีบ้างนะ แต่ไปด้วยการอาราธนานิมนต์นะ เขาไปร้องทุกข์ให้ท่านทราบเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ท่านอุตส่าห์ไปถ้าท่านไปแล้วเย็นหมดเนี่ยอย่างนั้นนะ พอได้โอกาสท่านไปเสีย แต่อย่างมาวัดโนนนิเวศนี่ นี่เป็นเรื่องของท่านเจ้าคุณธรรมมันเจดีย์อุปชาของเราท่านเป็นลูกศิษย์เดิมของท่าน แล้วนิมนต์ท่านมาอันนี้ไม่มาระงับอะไร เหตุการณ์อะไรแล้วนี่ท่านตั้งมาด้วยลูกศิษย์คือท่านเจ้าคุณธรรมนิมนต์ท่านมาไปตามมาท่านในเขานู่นนะ ท่านอยู่ที่เชียงใหม่เขียนจดหมายไปนิมนต์ท่าน ท่านก็เฉยแต่ท่านไม่สนใจ จนกระทั่งท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์ นี่ไปหาท่านเลยเดียวเข้าไปหาท่านเลยในเขา เวลาท่านจะได้มาอยู่อุดรนะ เข้าไปถึงองค์ท่านเลยละ แต่ก็ไป นิมนต์เลยทีเดียวนิมนต์ท่านไปโปรดเมตตาทางจังหวัดอุดร ท่านเล่าให้ฟังขบขันดีนะ ว่าแต่ก่อนเห็นแต่จดหมายน้อยมาท่านว่างั้นจดหมายน้อยคือกระดาษ ส่งมาท่าน มาก็อ่านแล้วก็ทิ้งเสียว่างั้นนะพูดต่อหน้าท่านคุณท่านเล่าให้ฟัง พออ่านแล้วก็ทิ้งเสียทิ้งเสียก็ท่านพูดกับลูกศิษย์ท่าน อันนี้จดหมายใหญ่มานี่ มันจะได้คิดแล้วนะท่านว่า จดหมายใหญ่คือท่านเจ้าคุณมาเอง มา จากนั้นแล้วก็เลยรับปากท่านมันจะมาจำพรรษาให้ นี่แหละเรื่องราวท่านถึงเนี่ยมาอยู่นี่ก็มาอยู่เฉพาะพรรษาพอพรรษาแล้วนู่นไปอยู่บ้านหมักหญ้าบ้านที่ไหนในป่านะพอแล้วหนองน้ำเค็มนี่ก็เป็นสำนักป่าอย่างท่านไปหาหลีท่านมาสงเคราะห์ชั่วระยะเป็นน้ำดับไฟโลกทั้งหลายก็ได้ชุ่มเย็นท่านมาที่นั่นใครๆก็ทราบว่าท่านจันมั่นมาจันมั่นมาจิตใจก็ค่อยโผล่ขึ้นมาหาอัตถธรรมหาอัตถธรรมนั่นเป็นอย่างนั้นนะ ในเรื่องของความสงัดตามอัธยาศัยท่านจะไม่ออกมาเลย จะมาเวลาจำเป็นเท่านั้นนี่แหละผู้วิเศษ เป็นอย่างนั้นควรเป็นคติตัวอย่างเราไม่ได้หมายถึงว่าจะให้ท่านได้ของท่านตามเป็นแบบเป็นฉบับจริงๆได้แบบลูกศิษย์มีครูขอให้ลึกถึงครูเสมอจะทำอะไรอย่าทำแบบโอกิเลสลากไปสายเดียวจะจมไปตลอดนะถ้าเราลึกถึงครูถึงครูอาจารย์อะไรมันที่จะเป็นความชั่วช้าหรือ มันจะอ่อนลงอ่อนลงเป็นอย่างนั้นท่านถึงให้เราลึกถึงความตายนะ คนเราเมื่อไม่ระลึกถึงความตายก็เพราะความเพลินมันเกินตัว หรือเมื่อระลึกถึงความตายเท่านั้นปั๊บเลย ความเพลินทั้งหลายก็สงบตัวเข้ามานี่เรียกว่าน้ำดับไฟมรณสติความระลึกถึงความตายเป็นน้ำดับไฟไฟความโลภความโกรธราคะตัณหามันลุกลามตลอดเวลา ต้องอาศัยน้ำคือทำดับเป็นระยะระยะไป เรายังลืมต้นไม้ต้นเดียวที่ท่านจะบรรลุธรรมที่ยังว่าจะไม่คือเราเพลินซะจนเกินตัวเลยลืมต้นไม้นั้นว่าชื่อต้นอะไรนั่นสิ ท่านเล่าให้ฟังโอ้ยอัศจรรย์น้ำตาร่วงเลยนะ เวลาท่านเล่าถึงแดนพ้นทุกข์ขณะที่ท่านพ้นทุกข์อยู่ร่มไม้ต้นนั้นท่านว่างั้นนะ กลางวันก็ไปภาวนาเพราะเป็นต้นไม้ ใหญ่ ใบหนาร่มเย็นดีไปท่านไปทั้งกลางคืนกลางวันท่านภาวนาอยู่นั่นเสมอท่านว่า ในคืนวันนั้นท่านอยู่ที่นั่นท่านบรรลุธรรมเนี่ยเห็นไหมล่ะเวลาท่านพูดนี่เราฟังที่ท่านพูดเฉพาะ แต่เวลาออกท่ามกลางนี้จะไม่ได้ยินเลยเรื่องเทวบุตรเทวดาไม่มีนะไม่พูดนั่นท่านรู้ควรหรือไม่ควรใครจะเกินจอมปราชญ์ว่า ในที่ชุมนุมพระสงฆ์อย่างนี้ท่านไม่เคยพูดนะเรื่องเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมเข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านมากน้อยท่านไม่พูดไม่คุยเลย เหมือนไม่มีนะ แต่เวลาโดยเฉพาะมีลูกศิษย์ลูกหาที่ท่านไว้ใจ สององค์บ้างสามองค์แล้ว หรือองค์หนึ่ง สององค์ส่วนมากจะอยู่ในย่านนี้ แล้วก็ซอกแซกที่ถ้าอยากทราบนะให้ซอกแซก กราบเรียนถามโดยอุบายต่างๆอย่าไปพวดพลาดหลับตาชนต้นเสานะเดี๋ยวหัวแตก <laughs> ท่านใส่เปี้ยงเดียวหลงทิศไปเลย เนี่ยที่นี่ท่านพูดถึงวัน ท่านบรรลุธรรมถึงแดนพ้นถูกน้ำใหม่เทวบุตรเทวดาฟังที่นะ มีหรือไม่มีฟังสิ มาอนุโมทนาสาธุการลั่นโลกธาตุฟังที่นะเห็นไหมท่านอาจารย์มั่นพูด ไปดูที่ดูท่านอาจารย์มั่นเป็นพระที่โกหกคนไหมฟังที่นะสาธุการเสียงลั่นโลกธาตุไอ้พวกเทวบุตรเทวดาอินพรหม มา เยี่ยมท่าน มาเคารพนับถือท่านทำแดนอัศจรรย์แล้วก็มาพูดลำพึงลำพันฟังที่นะ นี่แหละเทวบุตรเทวดาอินพรหมมาพูดถึงลำพึงลำพันโถทำประเภทนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างง่ายๆนะ นี่แล้วทำไมพระคุณเจ้าทั้งหลายจึงได้เป็น อะไรเจ้ามหาสมบัติอะไร ครองธรรมอันเลิศเลอ ซึ่งมีเฉพาะพระพุทธเจ้าและสาวกก็ขาดการขาดสมัยมานานแล้วก็มาปรากฏขึ้นในพระคุณเจ้านั่นเห็นไหมล่ะ เนี่ยเป็นอย่างนั้น อนุโมทนาสาธุการลั่นโลกไปหมดนี่ท่านพูดฟังไป เป็นยังไงตาใจ ท่านอนุโมทนาไอ้ส่วนพวกเทวบุตรเทวดาธรรมดานี่จากนั้น แล้วธรรมดานี้มันมีอยู่ตลอดปีอย่างเชียงใหม่นี่รู้สึกจะไม่เว้นแต่ละคืน ต้องเทศสอนเทวดาบางทีมามากๆซะด้วยเทวดาตั้งแต่ชั้นสวรรค์ลงมาเท้ามหาพรหมลงมาฟังที่นะ ท่านแสดงให้ฟังไม่แทบไม่เว้นแต่ละคืนท่านว่า ไม่เกี่ยวกับประชาชนแต่เกี่ยวกับพวกเทวบุตรเทวดาทำประโยชน์เกี่ยวกับเทวดามากกันว่านั่น ท่านพูดต้องมีเวลาเฉพาะนะ ธรรมดาเราไม่เคยได้ยินท่านพูดเลยนะเหมือนไม่มีเลยนะเงียบอยู่งั้นนะเวลาเขาไปสอนหรือที่เรื่องนั่นเรื่องนี้หาอุบายซอกแซกซิกแซกถามละเอียดละออจะรู้ไปหมดเลยละท่านอธิบายให้ฟังเป็นกันเองนี่นะเงียบๆนะนั่น นี่ละท่านนักปราชญ์ท่านเป็นอย่างนั้นนะ พูดออกไปเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์อะไรท่านก็รู้ เนี่ยในสมัยปัจจุบันที่ล่ำลือที่สุด เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกเทพพวกเปรตพวกผีนี่คือหลวงปู่มั่น เลิศทีเดียวสมัยปัจจุบัน ในเราลงมาก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มีแต่ไม่เด่นเหมือนท่านไม่กว้างขวางลึกซึ้งเหมือนท่าน ท่านนี่ลึกซึ้งมากกว้างขวางมากในสมัยปัจจุบัน นี่พูดถึงเรื่องความสงัดวิเวกนะ เพราะฉะนั้นพระกรรมฐานท่านจึงชอบอยู่ในป่าในเขา ท่านผู้ที่มีอภิธรรมท่านก็รู้ท่านเอง ผู้ไม่มียังไม่มีอภิธรรมก็ได้ยินจากครูจากการก็ต้องเสาะแสวงตามท่านท่านที่อยู่ในป่าในเขาก็เพราะอย่างนั้นเองนะ ท่านทรงสมบัติเงียบๆไว้ ทำไม่กระโตกกระตากนะทำทรงสมบัติไว้เงียบๆมหาสมบัติภายในใจ ท่านอยู่ที่ไหนเหมือนผ้าขี้ริ้วแต่เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่รู้มีคำว่ารู้หลาฟูฝ่า มีบริขารจำเพาะองค์จำเพาะองค์ไปไหนไปเลย ไปเลยไม่ได้ยุ่งกับอะไรแล้วนั่นทำคลองใจพอทุกอย่างนะ ไม่ได้ฟุ้งเฟ้อเห่อไม่ดีดไม่ดิ้น ไม่เหมือนกิเลสคลองใจกิเลสบีบหัวใจ ดีดดิ้นกันตลอดเลย ทำคลองหัวใจนี่มีแต่ความสงบเย็น อย่างนั้น เวลามาเล่าธรรมะ สู่กันฟังนี่ไว้เพลิน กี่ชั่วโมงนั่นเห็นไหมล่ะคือต่างคนต่างรู้ต่างเห็น จากการปฏิบัติเหมือนเราเสาะแสวงหางานการอะไรนะเราไปทำงานอะไรเราได้ผลของงานมาจาก ที่นั่นที่นั่นมันก็เล่าสู่กันฟังคนนี้ไปทำงานนั้นมีผลของงานมาอย่างนี้มาเล่าสู่กันฟังเขาก็เพลินตามงานของโลกเขาใช่ไหมล่ะ นี่งานของธรรมท่านที่ไปบำเพ็ญยิ่งละเอียดละออที่นี่ยิ่งเพลินไปเลยนะเคยไปอยู่ที่นั่น ปฏิบัติอย่างนั้นนั้นได้รู้ได้เห็นจิตเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะวิถีของจิตได้รู้ตามสายของธรรมจิตกับธรรมเป็นคู่เคียงกันจะสัมผัสสัมพันธ์รับรู้ธรรมซึ่งเป็นนามธรรม ไม่มองเห็นจนเป็นตนเป็นตัวเหมือนวัตถุนี้นะในต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างเห็นนี่แหละวิถีจิตที่เดินตามสายธรรมเหมือนอย่าง ตาของเรานี่เป็น ความจำเป็นของตานี่เป็นจิตประจำก็คือต้องเห็นนั่นเห็นนี่นั่น นี่เป็นจิตประจำหู แล้วก็ได้ยินหมดเสียงอะไรต่ออะไรนี่เป็นวิสัยของหูวิสัยของตาก็มองไปเห็นนี่วิสัยของใจรวมมาหมดเลยตาหูจมูกลิ้นกายเข้ามาสู่ใจ เป็นจักษุทิพย์หูทิพย์ขึ้นมาแล้วในนั้นนั่นละท่านไม่ใช้อายตนะภายนอกแต่ท่านใช้อายตนะภายใน คือจิตเนี่ยพิจารณาไปไหนฟังอะไรอะไรนั้นได้ยินตามนั่นเรียกว่าหูทิพย์หูทิพย์ก็ฟังอย่างที่ว่าพวก ที่เขาว่าเสือเย็นนั่นดิเขาประกาศกันอยู่ในบ้านนู่น ท่านยัง มาบอก ลูกศิษย์ของท่านคืออาจารย์มหาทองสุขนะตื่นเช้ามาเฮ้ยทำหา เวลานี้เขาว่าเราเป็นเสือเย็นนะว่าเห็นไหมนู่นเขาประกาศอยู่เมื่อคืนนี้นั่งฟังอยู่นั่นเห็นไหมนั่งฟัง เขาประกาศว่าเราเป็นเสือเย็นนะมาจะเป็นภัยต่อเขาเขาประกาศคำว่าเสือเย็นหมายถึงอันตรายหมายถึงภัยอย่างลึกลับนั่นแหละ เขาประกาศกัน ตุเจ้าสององค์นี้มานี่เป็นเสือเย็นนะใครจะไปไว้ใจอะไรอะไรไม่ได้นั้นหัวหน้าเขาประกาศท่านก็ยังบอกท่านอาจารย์มหาทองสุข แทนที่จะไปถือโทษถือกรรมเขาท่านไม่ถือนะ นี่เขาว่าเราเป็นเสือเย็นนี่มันจำเป็นแล้วนะทำหาเราจะไปไหนไม่ได้นะถ้าเราหนีไปทั้งที่เขาก็ตำหนินี่ตายไปแล้วพวกนี้จะไปเป็นสัตว์เป็นเสือกันไปหมดตกนรก เราต้องอนุเคราะห์เขาเอาทุกข์ยากลำบากทนเอานะเห็นปะ ทนเอาซะก่อนเพื่อหัวใจของพวกนี้กำลังเป็นไฟต่อพวกเรา เราก็มาบำเพ็ญอรรถธรรมไม่ได้คิดให้เป็นอย่างนี้แต่เขาก็คิดขึ้นมาแล้วจะทำไง เมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องทนเอาแก้ เมื่อเรื่องเหล่านี้บกบางเราจะไปไหนค่อยไปกันนะนั่นแหละที่นี่จึงเรื่องราวมันค่อยกระจายไปเรื่อย ถึงขนาดเพื่อพุทโธหายนั่นแหละว่างั้นเถอะเลยไปถึงขั้นพุทโธหายเนี่ยเขาก็รู้ จากนั้นมาแล้วก็กระจ่างเลยใน หัวหน้าเขาเรียกผู้เจ้ายี่ หัวหน้าเราก็ไม่ลืม มันเห็นหมดเห็นไหมล่ะ ตาทิพย์มันมีอ่ะมันมาเห็นใจท่านอ่ะเซ่ รู้แต่เขาก็ดีนะ เขา ยกกันทั้งบ้านเขาไม่ได้ใหญ่โตอะไรละ3 4 5หลังคาเรือนเขามาหมด ลูกเล็กเด็กแดงมาหมดมาขอขมาตุเจ้าหลวง เราว่าตุเจ้าหลวงเป็นเสือเย็นโอ้ยกำหนักกำหนาที่นี่เวลาเราภาวนาเป็นมันตุเจ้าเย็นตุเจ้าหลวงเป็นเสือเย็นได้ไงเอาความสว่างครอบโลกธาตุนะตุเจ้าหลวงนะเราว่าเป็นเสือเย็นนี่ร้ายแรงมากโทษว่างั้นนะต้องไปขอขมาท่านนี่หัวหน้าเขามาขอขมาท่านนะ นั่นเห็นไหมเขารู้เองโทษก็เป็นของเขาเองแล้วเขาก็แก้โทษของเขาเองนี่ท่านเล่าให้ฟังอุ้ยน่าฟังมาก ว่าเสือเย็นอะไรว่าเวลาจิตของเขาสงบบอกว่าพุทโธหายซะก่อนนั่นแหละเขาไปได้พุทโธไปหาพุทโธพอเจอพุทโธแล้วเขาก็มาเห็นพุทโธหลวงปู่มั่นแหละที่นี่โอ้ยพุทโธหลวงปู่มั่นนี่สว่างสวัยครอบโลกวางครอบไปหมดเลยว่า มันจึงขอมาขอเข้ามาท่าน นั่นละธรรม ท่านก็อนุเคราะห์เขา นั่นยังไม่ได้คิดว่าเขาตำหนิติเตียนแล้วไม่พออกพอใจแล้วหนีไปเสียแทนที่ท่านไม่ได้เป็น โอ้ยไม่ได้ทำไมแก้พวกนี้ ตายไปแล้วจะเป็นสัตว์เป็นเสือ แล้วตกนรกไม่สงสัยกันว่า เวลานี้ไม่ได้ พวกนี้ตายแล้วเป็นอย่างไรต้องพยายามแก้เขา เมื่อมันเรื่องราวมันเบาบางไปแล้วเราจะไปที่ไหนค่อยไปแล้วนะ มันก็เบาบางจริง นี่ละธรรมมีหรือไม่มีท่านทั้งหลายพิจารณาสิ ธรรมพระพุทธเจ้าประกาศก้องอยู่ตลอดมาเราก็เคยพูดให้ฟังแล้วเหมือนแร่ธาตุต่างๆที่เราเหยียบย่ำไปมานี่แร่ธาตุชนิดต่างๆมีคุณค่าต่างกันแต่คนโง่แล้วไปที่ไหนมันเหยียบแหลกไปหมดมันไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรของแร่ธาตุต่างๆจนกว่าว่าผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดไปค้น แร่ออกมา ธาตุต่างๆขุดค้นขึ้นมาได้มาทำประโยชน์ให้โลกได้เห็นทั่วหน้ากันเห็นไหมล่ะ นี่มันก็อยู่ในใต้ดินนั่นแหละนี่ธรรมพระพุทธเจ้าเขาเหยียบย่ำไปมาให้กิเลสพาเหยียบย่ำไปมา เวลาพอรู้รู้ธรรมบ้างก็รู้เนื้อรู้ตัวนั่นแหละนำธรรมออกมาใช้ประโยชน์แก่ตนและโลกสงสารให้สงบเย็นไปตามๆกันนั่น มันเป็นอย่างนั้นนะ ธรรมกับโลก มีอยู่ไม่บกพร่องเสมอกันหมดคือธรรมกับกิเลส มีอยู่ไม่บกพร่องเสมอกันแต่เพียงว่าฝ่ายกิเลสมีอำนาจมากกว่ามันปิดบังธรรมไว้เสียธรรมก็มีอยู่อย่างนั้นแหละแต่ถูกปิดบังไว้เท่านั้นไม่ได้สูญหายไปไหน เวลาเราเปิดกิเลสออกคือสร้างคุณงามความดีบำเพ็ญศีลภาวนาเข้าไปก็เท่ากับค่อยเปิดสิ่งปกคลุมเหมือนเปิดจอกเปิดแหนออกจากสระน้ำนั่นแหละ มันก็ที่นี่จอกแหนค่อยจางไปมันก็ค่อยมองเห็นน้ำแล้วเปิดออกเห็นน้ำชัดมันมีอยู่แล้วน้ำนั่น จอกแหนมันก็มีมันปกคลุมไว้ นี่เรากิเลสมันก็มีอยู่แล้วในใจของเรา แล้วธรรมก็มีอยู่แล้วใต้กิเลสกิเลสบีบบังคับเอาไว้ อันนี้เพราะฉะนั้นจึงชำระสาสางกิเลสตัวเป็นภัยซึ่งมันแสดงตัวอย่างออกหน้าออกตาทั่วโลกสงสารจนกระทั่งไม่มียางอายเลยเนี่ยมันก็ค่อยจางลงไป เมื่อถูก เปิดขึ้นมาถอดถอนขึ้นมาแก้ไขขึ้นมาชะล้างขึ้นมามันก็ค่อยแสดงตัวออกมาจากนั้นก็ค่อยขึ้นก็จ้าเข้าไปเลยนั่นเป็นอย่างนั้นล่ะ มีอยู่ด้วยกันอย่าไป ตื่นเรื่องกิเลสคนตาบอดมาหลอกแล้วก็บอดแล้วก็ชนต้นไม้ชนภูเขาไปเลยใช่ไม่ได้นะ ให้มือลูบๆคลำๆซะก่อน จะไปไหนมาไหนให้ระมัดระวังคนตาบอดจะไปเดินพรวดพลาดมาได้แล้วหัวแตก ต้องเดินไปแบบลูบๆคลำๆไป จับได้จับนั่นจับนี่ไปเรื่อย ให้รู้ว่าตัวเป็นคนตาบอดอย่าพูดพลาดอวดดีนะถ้าอวดดีหัวแตก อันนี้ฟังเสียงอัดเสียงธรรมพระเจ้าท่าน สอนยังไงค่อยๆลูบค่อยคำไปตามท่านนะ แล้วจะค่อยเปิดออกเปิดออกเปิดออกสิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้ว แล้วสิ่งใดเป็นภัยก็เห็นชัดเป็นคุณก็เห็นชัดที่ใจ แล้วก็เปิดออกได้นั่น เรื่องธรรมนี่ผู้ที่จะเปิดธรรมออกมาได้ก็คือ นี่เราพูดส่วนใหญ่นะ หลักเกณฑ์ส่วนใหญ่ต้องเป็นผู้นักภาวนาเช่นพระกรรมฐานที่มุ่งอัดมุ่งทำจริงๆท่านอยู่ในป่าในเขานี่แหละ ท่านผู้เปิดอัดเปิดธรรมออกมา อย่างเงียบๆเงียบๆอยู่งั้นนะ นี่แหละธรรมจะปรากฏขึ้นมา จากท่านเหล่านี้แหละ อย่างสมัยปัจจุบันนี้ก็ปรากฏออกมาจากไหนไม่ปรากฏออกมาจากพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นจะมาจากไหน ที่อย่างหลวงตาบัวมาพูดว่านี่ก็ออกมาจากพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น หลวงตาบัวไม่วิเศษวิโสอะไร ก็ไปได้ทำออกมาจากท่านท่านเป็นผู้บุกเบิกไว้แต่ต้นแล้ว นี่เมื่อท่านมรณภาพไปแล้วก็เรื่องของท่านค่อยถูกรื้อฟื้นขึ้นมาให้โลกทั้งหลายได้รู้จักกับหลวงปู่มั่นกราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจเรื่อยมาจนกระทั่งทุกวันนี้ก็คือใครคือหลวงปู่มั่นเป็นอันดับหนึ่ง นี่เป็นอย่างนั้นนะ ท่านเสาะแสวงหาธรรมท่านก็รู้ธรรมเห็นธรรมมา ธรรมมีอยู่ ในหัวใจทุกคนเราอยากเข้าใจว่าธรรมก็ดีกิเลสก็ดีจะบุญอยู่บนฟ้าอากาศต้นไม้ภูเขาสถานที่ต่างๆซึ่งนอกไปจากใจนี่เลยไม่มี มีแต่ใจอย่างเดียวกิเลสก็เกิดอยู่ที่ใจฝังอยู่ที่ใจ ธรรมก็เกิดอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจอันเดียวกัน เป็นแต่เพียงว่าฝ่ายไหนมีอำนาจมากฝ่ายนั้นก็ทำงาน เช่นอย่างกิเลสมีอำนาจมากมันก็ถูกลากจิตใจสัตว์ ไปถลุงไปซะหมด ถ้าธรรมะได้ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาก็ค่อยล้างตัวได้ล้างตัวได้และเปิดตัวขึ้นมาก็กลายเป็นธรรม คลองใจไปได้นี่อยู่ที่นี่นะเราจะเข้าใจว่าธรรมก็ดีมรรคผลนิพพานก็ดีบาปบุญอะไรก็ดีจะไปอยู่ในสถานที่นั่นสถานที่การนั้นเวลานี้สมัยนั้นสมัยนี้ไม่มี มีอยู่ที่หัวใจของสัตว์มีเท่านั้นนอกนั้นไม่มีที่รับรองกิเลสกับธรรมได้เลย มีธรรมกับมีใจเท่านั้นเป็นผู้รับรองและเครื่องกำจัดก็คือธรรมกำจัดกิเลสเนี่ย นี่ทำง่ายๆนะทำอะไรอะไรก็ดีให้พิจารณา อย่างที่เทศเมื่อวานนี่เรายังสะดุดใจอยู่ไม่อยู่นะ ที่เทศอย่างพระ เปรตมาจากไหนเราก็ไม่รู้เลยนะโอ้ยง่ายเหลือเกินนะอะไร ง่ายมากทีเดียว บำเพ็ญอะไรง่ายมากก็มันไม่ได้บำเพ็ญมันมาโม้เฉยๆโม้แบบหลับตาชนฝาให้เห็นอยู่นั่นต่อหน้าต่อตาแล้วสิมันอดคิดได้ยังไงล่ะ อะไรง่ายนิดเดียวไม่มีอะไรยากเลยก็มันไม่ได้ทำมันโม้เฉยๆโม้แล้วกันหลับตาโม้ชนต้นเสาเห็นตอนให้คนตาดีก็เห็นด้วยนะมันน่าทุเรศไหมนะเนี่ยฟังสิ เวลานี้กำลัง โม้ไปทุกแห่งโน้นเรานี่กลัวมันจะไม่มีโลกอยู่นั่นแหละ ก็มันมีแต่เรื่องเป็นมหาภัยต่อธรรมทั้งนั้นแสดงมาอะไรมีแต่มหาภัยของธรรมมหาภัยของธรรมผู้สแสวงหาธรรมอยู่จะทนอยู่ได้ยังไงทนฟังได้ยังไงนี่แหละตรงที่ว่ามันจะไม่มีโลกอยู่ไม่มีใครยอมรับเลยสิ วันนี้พูดถึงเรื่องนี้รอบ9 โมงแล้ว อันนี้พอหลังจากนี้แล้ววันนี้จะไปร้อยเอ็ดซะก่อน ไปค้างที่วัด ท่านศรีก่อน จากนั้นวันพรุ่งนี้ก็ย้อนมาที่มหาสารคามเทศมหาสารคามแล้วก็กลับวันพรุ่งนี้มาเทศตอนบ่ายนี้จากนั้นแล้วก็กลับมาวัดแต่วันพรุ่งนี้จะไปค้าง ที่ร้อยเอ็ด วัดป่ากุงซะก่อน วัดท่านศรี